โอเคมาพบกับกูในช่องเสียเส้นเสียสติ วันนี้ก็ จะมา แนะนำเกมที่แบบ เล่นคลายเครียดเวลาเงาเงาอยู่บ้านอะไรเงี้ยเออเงาเงาก็เล่นไปคลายเครียด ก็จะเป็นเกมชื่อก็คือ Battle Gang อะนะ ก็ ไหนๆก็มารีวิวเกมละต้องเล่นอีกสักตาหนึ่ง โอเคระบบก็ ไอ้ข้างบนหัวสุดก็จะเป็นแบบ เป็นถ้วยรางวัลที่เราเล่นชนะนะ ก็จะแบบจะเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆ แล้วก็จะปลด ล็อกด่านอื่นๆ หรือว่าท่าทางนะ นี่เดี๋ยวผมจะกด นี่คืออะไรวะ นี่มันคือ skill คล้ายๆแบบเป็นท่าทางอะไรเงี้ย โอเค ปุ๊บ ไอ้มุมซ้ายล่างก็จะเป็น เป็นคล้ายๆ Warrior Pass นะ แต่มันอ่านว่า Battle Pass ด้านซ้ายตรงกลางสุดก็จะเป็นตัวละครแล้วจะมีหลายตัวแล้วมีเต่าด้วย อะไรเนี่ยจิงโจ้ นี่หลายตัวเลยแมว น่ารักว่ะ นี่แรคคูน มังกรก็มีดู โอ้หกร้อยเก้าเก้าเพชร กูมีศูนย์เพชรไอสัตว์ แล้วก็จะมีแบบเป็น up level เนาะก็สามารถ เอาการ์ดมาอัพได้ เอาเหรียญมาอัพ ตัวละครแต่ต้องใช้การ์ดนะ นั่นแหละ ก็มาเริ่มกันเลยกด play จะเป็นด่านทั้งหมดก็จะมีหกด่าน ผมจะเลือกด่านคลาสสิกก็คือด่านที่หนึ่งแล้วกัน โอเค โอเค เริ่มกันเลยด่านที่หนึ่ง มาดิ โหมดที่หนึ่ง จะเป็นสองสองนะ นี่ มียกของปาใส่กันได้ ปุ๊บ ถ้าท่านโหลดเกมอุ๊ย ถ้าท่านโหลดมาปุ๊บมันก็จะสอนนะ นี่กูต่อยแม่ง ต่อยแม่งสลบไปดิ แล้วก็จับนี่ไง จับแล้วก็ปล่อยเข้ายัดในนี้ งับเลย เฮ้ยตัวหมา ทำร้ายเพื่อนกูมีนะ เอา skill ไปกิน เออเกมนี้มี skill ด้วยนะครับ ก็ skill จะไม่ซ้ำกัน โอเคตายละ skill ป่ะ แข็งตัวไปดิ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณ skill ใครวะ นี่จับเลย ยัด เอายัดไม่ได้ โอ้ โอเคผมได้ดาวเยอะนะ ก็ นี่แหละครับ เกมมีเท่านี้ สนุกมาก ลองไปเล่นกันดู ชนะเป็นไง ชิว โอ้โห ชิวๆอ่าโอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับผมด้วยนะฮะ ก็ถ้า ได้โทรศัพท์ใหม่ก็จะรีวิวหลายๆเกม มี Free Fire มีแน่นอนครับ โอ้โห โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า